สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ 21 หรือว่า 21 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ให้ชื่อว่าดีลลับกลับบ้าน เนื้อหาใจความเนี่ยประกาศหอมเริ่มต้นบอกว่า บางครั้งเนี่ยนะครับบางครั้ง ในบางสถานการณ์ หรือว่าในบางเวลาเนี่ยการเมืองมันจะซับซ้อนซะยิ่งกว่าเขาวงกตซะอีกนะครับ ปัจจัยก็จากตัวละครที่ เยอะแยะมากมาย จากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ก็จากเงื่อนไขที่มันไม่เหมือนเดิม กรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ย คงไม่อาจที่จะอธิบายกันอย่างตรงไปตรงมา คงอธิบายตามตัวบทกฎหมายก็ไม่ได้ ตามสถานการณ์การเมืองปกติก็ไม่ได้หรือว่าตามตำราไหนๆเนี่ยก็ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือดีลลับยังไงล่ะครับ พฤติการทั้งหมดนับตั้งแต่การแก้กฎกระทรวงการออกระเบียบกรมราชทัณฑ์ล้วนแล้วแต่เป็นการซ่อนเจตนาเอาไว้ทั้งสิ้น เขียนในวันที่ไม่มีใครเชื่อว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยจะกล้ากลับมารับโทษนะครับ ก็เลยไม่มีใครสงสัยว่าผู้ที่ได้รับประโยชน์ตัวจริงเนี่ยจะเป็นใคร ดีลลับคำว่าลับก็คือลับนั่นแหละครับทำกันแบบเงียบๆเกี่ยวข้องกับกี่คนกี่ฝ่ายณเวลานี้ไม่อาจจะทราบได้หรอกครับ แต่ผลที่ออกมาคือการกลับมาอย่างเท่ๆโดยที่ไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว นั่นแหละครับคือความสำเร็จของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรและก็สมหวังนะครับสำหรับฝั่งของนักโทษเด็ดขาดชายผู้นี้ และอีกฝ่ายหนึ่งได้อะไรครับ และดีลที่ว่าเนี่ยคืออะไร เมื่อวานนี้ครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ในเวทีเสวนาการเมือง ซึ่งให้ชื่อว่า Talk of the Tea ตอนทันทิพย์สู่ทิศทางการเมืองไทยที่สำนักงานไทยโพสต์แฉดิวกันสนั่นเลยนะครับนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติก็มา จตุพรพรหมพันธ์วิทยากร หลอมรวมประชาชนก็มา ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตก็มา ทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับให้เกียรติมาร่วมในการเสวนากัน หัวเรื่องทันทิพย์ได้ข้อสรุปเป็นเอกฉันท์ทันนี่หมายถึงโทษทันนะครับทันทิพย์ ก็ได้ข้อสรุปเป็นเอกฉันท์คือนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยยังไม่ได้รับโทษเลยแม้แต่วันเดียวนะครับมีแต่ทันทิพย์เท่านั้นแหละครับก่อนที่จะได้รับการพักโทษจริงๆไม่ใช่พักโทษทิพย์นะครับกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าจริง ไม่ใช่บ้านจันทร์ส่องหล้าทิพย์ และเราก็ได้เห็นภาพป่วยทิพย์ไม่ใช่ป่วยจริง หลังจากที่จับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรขึงพืชแก้ผ้าจนล่อนจ้อนเห็นหูดเห็นไฝแล้วเนี่ยยังเห็นร่องรอยของดีลลับอีกต่างหาก ถ้าเกิดฟังจตุพรพูดแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ถ้าหากไม่มีดีลเนี่ยก็ยากที่จะมีการพักโทษโดยที่ไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ การได้กลับประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากดีลก่อนวันที่ 22 เดือนสิงหาคม พรรคพวกในสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยได้รับคำสั่งในการโหวตเลือกเศรษฐาทวีสินช่วงเช้าวันนั้นแหละครับ แล้วถ้าเกิดสังเกตให้ดีเนี่ยถัดจากนั้นรัฐบาลภายใต้การนำของเศรษฐาเนี่ยไม่ราบรื่นเลย เขาตั้งใจเลือกในเศรษฐาเพราะว่าเขามีเรื่องเยอะ มีการตั้งเรื่องร้องเรียนจากนักร้องทั้งหลายแถมยังไม่ได้ทำผลงานอะไรเลยนะครับใช้งบประมาณก็ไม่ได้เพราะว่าทำงบล่าช้า จะใช้ได้ก็เดือนพฤษภาคม ประกอบกับไทม์ไลน์ของสวเนี่ยจะหมดอายุวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ถ้าลองคำนวณปรากฏการณ์ การนับวันที่ 10 เมษายนก่อนสงกรานต์ไล่เลียงขึ้นไปแล้วศาลฎีกานัดคดีโรดโชว์ของยิ่งลักษณ์ที่เลื่อนมาเป็นวันที่ 4 เมษายน วันที่ 15 มีนาคมเนี่ยกรรมการดิจิตอลวอลเล็ตน่าจะได้ข้อสรุปแล้วก็ส่งให้คณะรัฐมนตรี ถ้าเกิดว่าดีลเดินหน้าก็ต้องเข้าคณะรัฐมนตรีแล้วก็ต้องดูนะครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะเข้าประชุมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่านโยบายนี้ไม่ผ่านหมายถึงคณะรัฐมนตรีเศรษฐาทั้งคณะต้องไปนะครับเหตุการณ์เนี่ยจะเกิด ก่อนสงกรานต์และเวลาจะบรรจบกับที่สวหมดอายุพอดี ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไปตามกำหนดการนี้จะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีแน่นอน ผมเชื่อว่านายกคนใหม่จะอยู่ในแคนดิเดตของหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล3พรรค ซึ่งไม่ใช่พรรคเพื่อไทย ผมไม่เชื่อว่าเขาจะไม่วางตัวอุ๊งอิ๊งเอาไว้ดังนั้นถ้าเกิดไม่เบี้ยวดีลเนี่ยเศรษฐาต้องไปก่อนสงกรานต์ครับแต่คิดสิครับว่ากระดานนี้ไม่ใช่ชื่อประวิตรนะครับ นี่เป็นคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ข้อมูลอินไซต์ไปซะทั้งหมด เพียงแต่ว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง แล้วก็อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีก็ได้แต่เศรษฐา จะไปไวขนาดนั้นเลยหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะครับ อีกท่านหนึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตเนี่ยมองอีกมุมหนึ่ง อาจารย์วันวิชิตบอกว่าผมเชื่อว่าเศรษฐาจะลากไปอีก1 ปี กรณีดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นครับ จากนั้นจะเกิดความรับผิดชอบในทางนโยบายและอย่าลืมนะครับ ว่าตอนนี้จะเข้าสู่การเลือกตั้งท้องถิ่นจะไม่มีนโยบายอะไรไปหาเสียงถ้าไม่มีดิจิตอลวอลเล็ต ผมเชื่อว่าช่วงเวลาอันใกล้เนี่ยจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีมากกว่า นี่เป็นมุมมองของผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตนะครับผักกาดหอมบอกว่ามันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ แต่ในเมื่อมีดีลและฝั่งนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณได้ไปแล้วเนี่ยคราวนี้ก็ถึงคราวจะต้องเป็นฝ่ายเสียบ้างนะครับและอะไรล่ะครับคือเครื่องมือต่อรองของอีกฝั่งหนึ่ง จะใช่โครงการดิจิตอลวอลเล็ตอย่างที่จตุพรชี้เป้าเอาไว้หรือเปล่า เพราะถ้าหากพลาดหมายถึงมีโอกาสติดคุกกันทั้งคณะรัฐมนตรีเลยนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งอยากได้อะไรอยากได้เก้าอี้นายกอย่างนั้นแหละครับ วันนี้ยังไม่มีคำตอบเพราะว่ายังมีดีลอีกชั้นหนึ่งซ้อนอยู่วิจารณ์กันเซ็งแซ่เลยบอกว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยกลับมาพร้อมๆกับปรากฏการณ์แดงเหลืองร้องเพลงสามัคคีชุมนุม แต่ว่ายิ่งนานวันเนี่ยแยกน้ำแยกเนื้อมันก็ยังเป็นปลาคนละน้ำอยู่ดีนี่แหละครับเพราะว่าผลจากดีลลับนั่นเอง มีคำพูดหนึ่งของจตุพร พูดเอาไว้น่าสนใจจตุพรบอกว่าการที่ไปมองกันว่าทักษิณจะกลับมาเป็นตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยผมว่าน่าจะยากครับ เพราะว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็มีสเปคของเขาในการเลือกคนซื่อสัตย์คนดีเพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าเป็นตัวแทนในการไปสู้เนี่ยก็คงคิดผิดที่สุดแหละครับ เพราะว่าต้นทุนติดลบจากภาพของความเป็นอภิสิทธิชน จากสองมาตรฐานถ้าจะใช้ก็ต้องแต่งตัวกันให้มากกว่านี้นะครับ และมีสภาพพอที่จะไปฟาดฟันกับพรรคก้าวไกลแล้วที่สำคัญเนี่ยฝ่ายอนุรักษ์ก็อกหักกับปรากฏการณ์22 สิงหาคมที่ผ่านมาอยู่เหมือนกัน จตุพรพูดอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เอาละเมื่อดีลใหญ่มันดูง่อนแง่นง่อนแง่นเนี่ยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไม่สมราคาหรอกครับเดินหน้าก็ลำบากจะถอยก็ไม่ได้แล้วดีลรองเนี่ยมันจะไปทางไหนล่ะครับ อย่าลืมว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสอยู่เสมอดีลใหญ่ตกเป็นเหยื่อดีลรองได้ไม่ยาก การเมืองเนี่ยมันโหดเหี้ยมนะครับถ้าหากว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเบี้ยวดีลที่ว่านี้รัฐบาลไปไม่รอดครับ ทีนี้กลับกัน อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยื่นเงื่อนไขให้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีชนิดที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยปฏิเสธไม่ได้การพักโทษแทนที่จะเป็นประโยชน์ทางการเมืองให้กับพรรคเพื่อไทยหลังจากนี้เนี่ย อาจจะกลับกลายเป็นโทษแทนก็ได้นะครับเพราะว่าการขุดขบวนการทันทิพย์เขาไม่ได้พักไปด้วยนี่ครับ แล้วคนที่จ้องจะขุดเนี่ยไม่ได้มีกลุ่มเดียวเท่านั้นแหละครับหลักฐานที่จะถูกบังคับโดยศาลในวันข้างหน้า จะทำให้ความจริงเนี่ยปรากฏขึ้นมา เอาตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งก่อนก็แล้วกันตัวอย่างเช่น นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนอนห้อง VIP ชั้น 14 นาน 180 วัน ทุกวันเนี่ยนะครับจะต้องมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ คุมอยู่ทั้งหมด 4 คนด้วยกันจำนวน 2 ผลัดผลัดละ 2 คนต้องถ่ายรูปกับนักโทษทุกๆ 2 ชั่วโมง รวมแล้วเนี่ยต้องมีรูปนักโทษชายทักษิณ 2,000 กว่ารูปนะครับ แต่เชื่อเถอะครับหลักฐานชั้นนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าทำลาย ไฟก็ยังไม่กล้าไหม้เลยนะครับมันลับในลับอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าคนเดินเกมเนี่ยเขาไม่ได้แทงม้าตัวเดียวซะที่ไหนล่ะครับ